สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับเกม HyperdimensionNeptuniaReBirth 2 นะครับ อันนี้ตอนที่ 45 แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเนี่ย เหมือนเราเข้าอันนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะ Land Castle Depth นะคุณผู้ชม
私 的には
แล้วก็เจอยูเรนัสเนาะ
ゴロゴロしていたいんだけどな。
แล้วก็มีบอสโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าเหมือนจะมี quest น่าจะมีแค่ 2 เมืองนะคุณผู้ชมคือ Last Station กับ Limbox นะคุณผู้ชมเนาะ ทั้งนั้นเดี๋ยวเราดู side quest นิดนึงก่อนก็แล้วกันนะ เอาเป็นของ Falcom เนาะ อ่ะ ปล่อยให้ฉันจัดการ R4 เอง ยังไงก็ตามนะ ฉันก็เคยต่อสู้1ต่อ1มาแล้วล่ะ โดยที่จะเป็น monster ที่ตัวใหญ่มากเลยนะ ถูกเรียกกันว่าเป็น Demon King มาก่อนละ โอ้เก่งขนาดนั้นเลยนะฟาลคอม เหมือนจะติดขี้มนนิดๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะฟาลคอม อ่ะอรุณสวัสดิ์นะทุกคน ช่างเป็นวันที่ดีอีกแล้วนะเนี่ย เฮ้อ เนปเกียร์มาทำอะไรล่ะเนี่ย อะไรเหรอจ๊ะเนปเกียร์ ถอนหายใจอ่ะไม่มีเสียงห่าวนะคุณผู้ชม เอิดอาดนิ่งเอาคำเหมือนจะพูดไม่ชัดนะ น่าจะบอกประมาณอรุณสวัสดิ์นะ <laughs> แต่ว่าพูดไม่ชัดนะคุณผู้ชม สวัสดีจ้า ฉันหมายถึง นี่เธอโอเคหรือเปล่าน่ะทำไมใต้ตาเธอถึงดำคล้ำสักขนาดนั้นล่ะฮะ ฮ่าฮ่าฮ่าหนูไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูแค่ไม่ค่อยนอนไม่ค่อยพอเท่านั้นเองแหละเมื่อคืนนี้น่ะ แต่ว่านะ หนูอ่ะก็สามารถที่จะอ่านหนังสือของคุณทุกเล่มครบหมดแล้วล่ะค่ะ เธออ่านหนังสือของฉันครบทุกเล่มเมื่อคืนแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย โห ฉันนะ ทั้งดีใจนะ แล้วก็แอบรู้สึกเขินนิดๆเหมือนกันนะเนี่ย มันน่าสนใจเกินกว่าที่จะสามารถหยุดอ่านกลางคันในการประจนภัยเหล่านั้นได้เลยล่ะค่ะ พอหนูอ่านจบนะ พระอาทิตย์ก็ขึ้นพอดีเลย อ๋อ ใช่สินะ หนูอ่ะมีคำถามเกี่ยวกับบางส่วนของหนังสือของคุณด้วยล่ะนะ มันโอเคหรือเปล่าคะ ถ้าเกิดฉันจะถามคุณน่ะ ได้สิ เรื่องอะไรเหรอ แต่ละเรื่องนะคะ จะเริ่มต้นด้วยการที่อเดลเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับซากเรือที่อับปางใช่ไหมล่ะคะ เนี่ยมันก็น่าจะเป็นประเภทของการเริ่มซีรีส์ตามปกติเนาะ แล้วเนี่ยพอใช้แบบนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็แอบจะดูซ้ำๆเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นความตั้งใจของคุณหรือเปล่าคะ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องนั้นแล้วก็นะ มันน่ะเป็นประสบการณ์ชีวิตจริงของฉันเลยล่ะ โห มันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆเหรอคะเนี่ย ทุกครั้งเลยอย่างนั้นเหรอ ใช่เลยล่ะ เมื่อไหร่ก็ตามนะ ที่ฉันน่ะขึ้นไปอยู่บนเรือนะ ฉันมันก็จะเหมือนกับว่าฉันอาจจะต้องไปติดอยู่ในพายุตลอดเลย ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไม เพราะแบบนี้แหละ ฉันก็เลยมักจะสูญเสียไอเทมนะ แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ก่อนที่จะผจญภัยแต่ละครั้งเหมือนกันล่ะ นั่นแหละก็เลยเป็นสาเหตุที่ฉันนะ จะต้องมาเริ่มต้นด้วยชีวิตที่ยากลำบากในทุกๆครั้งเลยล่ะ ฮ่าฮ่า โห นั่นน่ะเป็นความสามารถที่น่าสนใจมากเลยเหมือนกันนะคะ ความสามารถอย่างนั้นเหรอเนี่ยเธอเนี่ยเข้าใจพูดให้มันเป็นในแง่บวกดีเหมือนกันนะฉันชอบเลยล่ะ ความสามารถพิเศษนะเข้าไปอยู่ในเรือที่อับปางเมื่อไหร่ก็ตามที่ล่องทะเลนะเดี๋ยวฉันน่ะจะเพิ่มความสามารถนี้เข้าไปในโปรไฟล์ของฉันล่ะ อ๋อหนูไม่คิดว่าคุณควรจะดีใจกับเรื่องนี้เลยนะคะเนี่ย ขอบคุณเธอมากเลยนะเนี่ยฉันน่ะมีแรงบันดาลใจให้พยายามเขียนต่อไปแล้วล่ะเยี่ยมไปเลยนะในขณะที่ฉันยังมีแรงกระตือรือร้นอยู่เนี่ยฉันก็จะต้องเริ่มได้แล้วล่ะนะ อ่ะไปเขียนเลยเหรอ บางทีนะพวกเราเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านมหาสมุทรนะในขณะที่เธอน่ะยังเดินทางกับพวกเราอยู่ <laughs> ถูกต้องเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรืออับปางนะคุณผู้ชมนะอ่ะลิแรงเพิ่มนะฮะ โอเคนะสั้นๆก็ดีนะคุณผู้ชมไม่นานมากนัก งั้นต่อไปเดี๋ยวจะไปรู้สึกจะ last station ใช่ไหมคุณผู้ชมเนาะอ่ะไป last station ต่อดีกว่านะคุณผู้ชม เอาไม่ใช่ last station อันนี้ last station เนาะ lean box เลยเนาะคุณผู้ชมเนาะอันเดียวเนาะคุณผู้ชม lean box อ่ะเข้า lean box ซิมีใครอู้เคฟคนเดียวด้วยคุณผู้ชม ฉันน่ะอิจฉามากเลยนะที่เนปเกียร์เนี่ยดูหน้าตาน่ารักมากเลยตอนที่เธอยิ้มน่ะ แต่ว่าสำหรับฉันแล้วก็ เป็นอะไรจะเคฟ
うん。うん。えううはあ、ダメね。
เอ๊ะเอ๊ะ
怖い顔にしかならない。
อืออือเป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ยฉันน่ะทำไมยังดูน่ากลัวอยู่ล่ะ
ケイブさん、さっきから何を。
เคฟคะคุณทำอะไรอยู่อย่างนั้นเหรอคะเนี่ย เสียงตกใจแบบตกใจมากเลยนะคุณผู้ชมเธอมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
5分くらい前から難しい顔してたから
ก็
声がかけづらくて。
น่าจะประมาณ5นาทีที่แล้วแล้วนะคะคุณน่ะดูเหมือนกำลังจริงจังอะไรบางอย่างอยู่ล่ะเพราะฉะนั้นหนูก็เลยไม่อยากจะเข้าไปขัดจังหวะการเหมือนการทำอะไรบางอย่างของคุณนะคะ
そう。やっぱり
อย่างนั้นเหรอแปลว่าหน้าของฉันเนี่ย
難しい顔をしていたの。私は。
ยังดูซีเรียสอยู่ใช่ไหม
なんで落ち込むんですか？
ฮะแล้วทำไมคุณถึงต้องเศร้าด้วยล่ะคะ
ある人に表情が硬いと言われたの。それで、なんとか柔らかくならないかと
ใครบางคนนะก็เคยบอกฉันมาครั้งหนึ่งแหละว่าการแสดงสีหน้าของฉันเนี่ยมักจะดูจริงจังซีเรียสมากเกินไปดังนั้นนะฉันน่ะก็เลยพยายามที่จะบริหารกล้ามเนื้อใบหน้าของฉัน
練習していたのだけど。
はあ、そう言われれば警部さんの笑顔って記憶にないかも。
โอเคค่ะ ก็พอคุณพูดแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็นะ ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่าฉันน่ะจะเคยเห็นคุณยิ้มนะคะ คุณผู้ชมใช่เหรอก็ครั้งที่แล้วเนี่ยที่เจอเคปเนี่ย เราก็บอกว่าเคปเนี่ย เวลาอยู่ใกล้ไฟพีบีกับใกล้เราเนี่ยมักจะยิ้มอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เหรอฮะคุณผู้ชมทำไมเนื้อเรื่องมันไม่สม่ำเสมอกัน
でも、いくら顔をグニグニしても表情が柔らかくなるわけじゃ。
แต่ว่านะคะ พอนั่งแบบนี้แล้วก็พยายามทำหน้าของคุณแบบนั้นน่ะ มันเหมือนกับคนไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เลยนะคะ มันคงจะไม่ค่อยสามารถที่จะช่วยคุณให้สามารถแสดงออกได้อย่างนุ่มนวลอ่อนโยนเท่าไหร่หรอกนะคะ
そうよね。分かってはいたのだけど。
ฉันก็เคยคิดอยู่เหมือนกันนะ ว่าวิธีการทำแบบนี้เนี่ย มันจะต้องมีผลลัพธ์ออกมาที่ไม่น่าพึงพอใจแน่ๆเลย
気にすることないですよ。警部さん大人っていうか、クールでかっこいいですし。
คุณไม่จำเป็นจะต้องกังวลไปหรอกนะคะ หนูคิดว่านะ ลักษณะบุคลิกของคุณน่ะ เหมาะที่สุดเลยนะ ที่จะทำตัวให้เหมือนกับมีวุฒิภาวะสูงๆนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ที่เท่มากเลยนะ
そうね。笑顔の似合う女の子になりたいなんて、ないものねだりというものよね。
ฉันรู้สึกขอบคุณเธอมากเลยนะ เพราะฉะนั้นเธอกำลังจะบอกกับฉันว่าฉันน่ะไม่ควรที่จะต้องการทำอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดฉันไม่สามารถจะทำได้ใช่ไหมล่ะ
いえ、そういう意味で言ったんじゃ。
เปล่าค่ะ นั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงหรอกนะคะ
ごめんなさい。絡むようなことを言って。今日のことは忘れてくれると嬉しいわ。
ฉันน่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เธอกังวลอะไรหรอกนะจ๊ะ ฉันน่ะจะรู้สึกขอบคุณเธอมากเลยนะ ถ้าเกิดเธอลืมเรื่องที่ปรากฏในวันนี้ทั้งหมดน่ะ อ้าวไปแล้วเหรอ
警部さんがああいうこと気にしてるなんて、十分素敵な人だと思うんだけどな。
เธอน่ะไม่ควรจะต้องกังวลมากขนาดนี้เลยนะ เพราะฉันคิดว่าเธอน่ะก็ดูเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมมากแล้วล่ะ ในวิธีการของเธอเองน่ะ อ่ะลิลลี่แรงเพิ่มแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เพิ่มเร็วเพิ่มง่ายดีแบบนี้ชอบ อ่ะจบแล้วนะคุณผู้ชม อ่ะดูเคปต่อนิดนึงเหมือนเคปเศร้าอยู่หรือเปล่า เนี่ยไม่ดีเลยนะ ฉันน่ะติดเกมนี้แล้วล่ะ แล้วก็เกมเนี้ยที่ฉันต้องสร้างเมืองทั้งเมืองเลย ฉันน่ะแทบจะไม่ได้นอนเลยนะ <laughs> โอเค ครบแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าเมืองกันดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะไปอันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
どこに行くの？
ไอไซเคิลแพทเวย์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวเข้าเมืองกันเลยแล้วกันเนาะ
頑張ろうね。
เข้าเลยคุณผู้ชม เข้าเมืองใหม่นะคุณผู้ชมอุ้ย ตกใจ เรายังไม่ยุ่งกับมันดีกว่านะคุณผู้ชมนะ ไปตรงไหนต่อดีคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอเก็บ EXE Drive Gate ไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันหลังจากที่เจออีเวนต์เลยกันแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะคุณผู้ชมฮะมาเข้าอีเวนต์กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมเนาะเพราะเก็บ EXE Drive Gate เต็มแล้วนะคุณผู้ชมเนาะมาเป็นอย่างไรจ๊ะ เจอแล้ว
まだか。ここで待っていれば来ると踏んだんだが。
เฮ้อยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยฮะฉันอุตส่าห์คิดว่านะถ้าเกิดฉันรออยู่ตรงจุดนี้แล้วก็พวกนั้นจะต้องมาหาฉันแน่ๆ
せっかくこうしてまた肉体を与えられたのだ。もう一度、今
ฉันน่ะอุตส่าห์ได้ร่างกายนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะเพราะฉะนั้นฉันน่ะก็อยากจะใช้ร่างกายนี้เนี่ยได้แสดงความรักของฉันให้กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง
一度あの快感を味わいたい。幼女たちをペロペロした時のあの至福の味を。
การรังแกที่ยั่วยวนนั่นที่จะถูกส่งให้สาวๆที่น่ารักของฉัน
こらー、大声でなんてこと言ってんのよ。
เฮ้ยหยุดพูดจาทุเรศทุเรศเดี๋ยวนี้เลยนะ
おお、来たー、幼女女神来たー、これで勝てる。
ว้าวมาแล้วเหรอเทพธิดาที่น่ารักของฉันตอนนี้นะฉันน่ะจะเอาชนะเธอแล้วก็จะทำให้เธอเป็นของหวานเป็นอาหารตาของฉันไปตลอดกาลเลย
ばっかじゃないの。勝つのは私たちなんだから。
แกนี่มันเป็นคนที่โง่ที่โง่ที่สุดของคนที่โง่เลยนะพวกเราน่ะไม่มีทางที่จะยอมแพ้แกหรอก
変態。
คนโง่ลามก
ああ、そうだとも変態だ。変態という名の紳士だ。
ใช่เลยล่ะพวกเธอพูดถูกเลยนะฉันเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษที่ลามกที่สุดแล้วก็นุ่มนวลที่สุดในโลกนี้เลยเซอร์เทรกกี้เพิร์ฟเลยนะ
もうやだ、この人。
เขาทำให้หนูปวดหัว
くじけちゃダメよ、ロムちゃん。こいつにいろいろされた恨み、まだまだ晴らしてないんだからね。
เข้มแข็งเอาไว้นะดอมจังพวกเราเนี่ยจะต้องทำสิ่งที่พวกเราต้องทำกับไอ้เจ้าทึมนี้ให้ได้
さあ、早く舐めさせておくれ。あわよくばそれ以上のあんなことやこんなことも。
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ได้โปรดอนุญาตให้ฉันนะล้างผมของเธอซักผมของเธอด้วยลิ้นของฉันด้วยก็แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะถักเปียให้อย่างน่ารักน่ารักเลยนะจ๊ะ คุณผู้ชมน่าเกลียดจังเลยอะ
うるさいうるさい。もう今すぐ喋れなくしてやるんだから。
อ้ายน่ารังเกียจน่าขยะแขยงชะมัดเลยหุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะฉันน่ะจะตัดลิ้นงอๆนั่นของแกออกมาจะได้มั่นใจว่าแกจะไม่สามารถพูดออกมาได้อีกเลย
やっつける。
ตัดเลยตัดเลย
あんたが相手なら
เริ่มแล้วนะคุณผู้ชม
手加減はいらないわね。
ตัดลิ้นออกมานะคุณผู้ชมนะน่าขยะแขยง
本気でいきます。
อ่ะคุณผู้ชมก่อนอื่น ยังไงดีคุณผู้ชมเราขอ แปลงร่างดีไหมคุณผู้ชมเราไม่ควรประมาทไหม <laughs> เราไม่ควรประมาทเราแปลงร่างก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
私に任せてください。
เอ้า แปลงร่างแล้ว ฮะเอ้าเราไปกดสวิตช์เหรอคุณผู้ชมเราจะแปลงร่างเราไม่ได้จะสวิตช์ <laughs> คุณผู้ชมเราขอโทษ ยังไงดีคุณผู้ชม งั้นอ่ะตัวนี้ SDD อ่ะแปลงร่างตัวนี้แทนก็ได้ อุ้ยเสียใจอะแปลงร่างกดแปลงร่างผิดเอาแรมออกมา
本気で相手をしてあげる。
อ่ะคุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมเราใช้อันนี้ดีไหม เนาะ เดี๋ยวก่อนดีกว่าคุณผู้ชมเราใช้ไปเลยก็ได้นะคุณผู้ชมอ่ะอย่าพึ่งเลยคุณผู้ชมเราขอใช้ปกติก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมอันไหนตีแรงสุดอ่ะตัวนี้ตีแรงสุดอ่ะใช้ท่าปกติไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ 3,000 เหรอ 3,000
どの歌が聞きたい？
โอ้โหน้อยจังเลยคุณผู้ชมอ่ะเราจะมาดูไฟ PB นะไฟ PB มีท่านะคุณผู้ชมนะ ไฟ PB มีท่าเป็นไงบ้างจ๊ะ แสดงคอนเสิร์ตเลยจ้าไฟ BB ทำไมหน้าจอมันมืดจังเลยคุณผู้ชม โอ้เปิดไฟแล้ว
乗ってるかい？今日は飛ばしていくよ。
จัดการเลยไฟ BB น่ารักนะคุณผู้ชมชอบฝ่ายใต้ตาซ้ายของไฟ BB มากเลย มีหัวใจมานะคุณผู้ชมจะแรงไหม
痛い。
อู้
アンコールありがとう。
ครั้งเดียวเหรอ
これは僕からのとっておきだよ。
อ๋อได้อยู่หลายครั้งโอ้คุณผู้ชมก็ยังน้อยอยู่อ่ะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมน้อยอยู่ยังน้อยอยู่คุณผู้ชมแล้วไฟพีบีจะตายแล้วคุณผู้ชม ทำอย่างไรดีนะคุณผู้ชมนะแล้วไฟพีบีจะตายเดี๋ยวเราควรจะฮิวไหมอย่าเพิ่งฮิวเลยนะคุณผู้ชมนะ เราว่าเราทำพวกอย่างอื่นดีไหมคุณผู้ชม เราแปลงร่างดีกว่าคุณผู้ชม
本気 出すね。
SCD on ก่อนดีกว่าคุณผู้ชม
プロセッサユニット装着完了。
เราไม่ควรประมาทตัวนี้น่าจะอึดมาก เนาะ เอายังได้อยู่เหรอถ้างั้น ถ้างั้นทำไงดี ถ้างั้นเก็บ EX ได้เก็บไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ええ。
เก็บ EX ได้เก็บไปก่อนเผื่อเกรดที่4จะเต็ม
思いっきり。さあ、行くわよ。
โอเค แล้วก็ตัวนี้ แหมคุณผู้ชมตัวนี้ก็นะ ตัวนี้เราต้องเอาสวิตช์กลับมาก่อนนะคุณผู้ชมนะ
もう交代なの？
สวิตช์กลับมาแล้วเอ๊ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ มันสามารถใช้ท่าคู่ได้นี่คุณผู้ชมแต่ power แค่5เองอะคุณผู้ชม power มันน้อยเอาท่าของมันตัวเองโอ้ยเดี๋ยวแปลงร่างก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวแปลงร่างก่อน แปลงร่างก่อน
女神の力で
แล้วเดี๋ยวใช้ท่ามันเลยนะคุณผู้ชมนะน่าจะแรง
プロセッサユニット装着完了。
ใช่ไหม แล้วใช้ท่ามันนะคุณผู้ชมจัดการเลยจ้า เนปเกีย
ビームラスター
เห็นชุดนี้แล้ว
オーバードライ
ตกใจอีกแล้วคุณผู้ชมทั้งที่เห็นหลายครั้งแล้วนะคุณผู้ชมนะ
ブ。撃ち抜きます。
9999นะแรงนะคุณผู้ชมนะ ตายไหมครึ่งหลอดไหมคุณผู้ชมจะถึงไหม
一撃で止めてみせます。
หนานี้นะคุณผู้ชม <laughs> หนานี้ หนานี้ อู้
やったぞー、全国100 万人の幼女たち。
อุ้ย ไฟพีบีตายเลยคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมไฟพีบีตายอ่ะคุณผู้ชมไฟพีบีตายก็ให้มันตายไปก่อนนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวให้รอมจังจัดการนะคุณผู้ชมเราจะเปลี่ยนเป็นเบลมาดีกว่า
目標捕捉、
เท่าไหร่ละลืมดู
ターゲット確認。
ติวยิงรัวๆหนานี้อีกแล้วคุณผู้ชม อุ้ยนี่ก็เซ็กซี่มากเลยคุณผู้ชม โจ้ ไปชุดขอ
まだよ、
งยูนิจังกับ
フルバースト。
อุ้ยชุดโปมากชุดของยูนิจังกับเนปเกียร์นี่ก็คล้ายกันนะคุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมฟื้นพลังมาก่อนนะจ๊ะ
やれる。
come back จ้า come back อยู่ไหนอะ come back มาจ้า ฟื้นขึ้นมานะจ๊ะ ปิ๊งปิ๊งจ้า
また歌えるんだね。
โอเคฟื้นมาแล้วนะคุณผู้ชม
どの歌が聞きたい？
ฟื้นมาแล้วคุณผู้ชมเราว่าเราเปลี่ยน อ้าวเราจะสวิตช์นะคุณผู้ชมนะ เอาเบลมาดีกว่าคุณผู้ชม
どれにしようかな。
เอาเบลมาแล้วก็คุณผู้ชมเราไงดีคุณผู้ชมเรา skill ดูของคุณผู้ชม skill ใครดีนะคุณผู้ชมเราจะ heal ตัวไหนดีไม่ใช่ heal เราจะเพิ่ม strength ให้เนปเกียร์แต่คุณผู้ชมเนปเกียร์มันก็แบบว่ามันก็ร้อยร้อยร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ถูกไหมเบลไม่ใช่ร้อยมัน999อุ้ยคุณผู้ชมน่ารักจังเลย <laughs> อะเบลจ้าเบลก็แปลงร่างจ้า
何をいたします。女神の力見せて差し上げますわ。
เราจำได้ว่าเบลมี skill debuff เยอะนะคุณผู้ชม
変身完了。さあ、
ตัวนี้เนี่ยเซ็กซี่ที่สุดแล้วคุณผู้ชม
覚悟なさい。
<laughs> อ่ะ skill debuff เยอะนะคุณผู้ชมนี่ไง debuff มันเลยจ้ะคุณผู้ชม
その動き、
จง debuff นะจ๊ะ
封じさせていただきますわ。
นั่นแหละ
迷いはありません。
แล้วก็คุณผู้ชม เราจะใช้ EE คุณผู้ชมเราว่าเราใช้ปกติก็ได้นะคุณผู้ชมเนาะ
砕け。
แค่ปกติมันก็น่าจะ9999แล้วอะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เนาะแล้ว EXE เนี่ยให้ตัวอื่นใช้ไปแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ อู้ 4,000 เลยเหรอ
相手が誰でも負けるつもりはないわ。
อู้หู 4,000 เลยเหรอ ไม่มันแรงจังล่ะคุณผู้ชมฮะ อุ๊ยกลายเป็นกลับร่างเดิมแล้วด้วยคุณผู้ชมตายจริง เอาไงดีคุณผู้ชม ถ้างั้นเราเก็บ EXE ได้เก็บไปก่อนนะคุณผู้ชมนะตัวนี้แอบเก่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมเรารู้ว่าเราจะชนะง่ายๆนะไม่ง่ายเลยคุณผู้ชม
ボルケーノブレス。
Volcano B ไปจ้า
私だって
อ่ะ heal ก่อนเลยจ้า
やれる。
heal นี่ มันต้องยังไงเนี่ย heal anything นะถูกไหมอ่ะมา remove นี่เนปเกียร์จ้า
すぐに直してあげるね。
ไล่ไวรัสนั้นออกไปเดี๋ยวนี้จ้า
2桁以上は
覚悟はよろしいかしら。
ว้าวแล้วคุณผู้ชมแล้วก็ ต้องยังไงดีล่ะเพิ่มความแม่น เพิ่มความอะไรดีคุณผู้ชมอะเนปเกียร์ให้เนปเกียร์แล้วกันนะคุณผู้ชม
女神の祝福を。
私の番ですね。
อันเนปเกียร์เนปเกียร์ก่อนอื่นเนปเกียร์
女神の力で
แปลงร่างก่อนเลยจ้ะ เนาะ
女神ネプギア、
แปลงร่างแล้วใช้ท่าเลยจ้ะเนปเกียร์ไม่ใช่
ここに参上です。
EE แหละใช้ท่าปกติเนี่ยแหละ
砕けパンドラブレード。
เนาะ ฟันมันไปเลยจ้ะเนปเกียร์
痛い。
9999ไปเลย ตีเข้าไป
私の番。
โอเคคุณผู้ชมเราต้องฮิวแล้วคุณผู้ชม เราฮิวเนปเกียร์ก่อนแล้วกันนะเราฮิวทุกคนเลยได้ไหม เนาะฮิวตัวเองไม่ใช่ฮิวใครฮิวตัวเองถ้างั้น ถอยมาไกลๆนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ถอยมาอย่าใกล้มากเดี๋ยวโดนมันตีเพราะรอมจังก็ไม่ใช่จะแข็งแกร่งรอมจังก็แอบเปราะนะคุณผู้ชมนะ
治療は任せて。
อ้าวแล้วไม่ฮิวตัวเองเหรอ
さあ、私の相手は誰かしら。
ฮะ เอ้าไม่ได้ฮิวตัวเองคุณผู้ชมทำไมไม่ฮิวตัวเองล่ะเก็บ EXE ไรเก็บไปก่อนนะคุณผู้ชมนะ ให้ full crit ไปเลยจ้า2 เกตเต็มแล้ว แล้วก็ Volcano B โอ้ 4,000 วิคุณผู้ชมมันตีทีมันก็ติดไวรัสทีอะคุณผู้ชม
準備は整っていますわ。
อย่างนี้ไม่ดีเลยอะ คุณผู้ชมอย่างนี้ไม่ดีเลยนะยังไงดีคุณผู้ชม เราจะใช้ EXE ใช้ยังไงดีคุณผู้ชม มันก็ติด status เยอะแล้วคุณผู้ชมตัวนี้900อะคุณผู้ชม900จัดการเลยจ้าเบลแรงไหม 2,000 ก็ไม่ได้แรงนะคุณผู้ชมนะ โอ้ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ หน้านี้ไปจ้า
魂のかけらすら残さず消え去りなさい。
อ๋อ 6,000
本気でいきます。
คุณผู้ชมใช้ EXE เลยดีไหมคุณผู้ชมเนาะ มันแปลงร่างไม่ได้ถูกไหม ถ้าแปลงร่างไม่ได้เราใช้ EXE ไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ เนปเกียร์จ้าจัดการขั้นสุดยอดขั้นเด็ดขาดเดี๋ยวนี้เลย
ビーム出力最大でいきます。
ตีมัน
これが
แทงมันจะแทงเป้าขึ้นไปข้างบนเลยคุณผู้ชมมันเป้ามันขาดไปเลยลามกดีนักไอ้ตัวนี้เนี่ย
私のあなたのような存在は
เป็นไง
ゲーム業界にはいらない。
ตายไหม หน้านี้ไปจ้า
幼女の卵は
โอ้ยังไม่ตายคุณผู้ชม โอ้ดีนะว้าว
やめる。
คุณผู้ชมดีนะว้าวถ้างั้นเราฮิวก่อนเอาฮิว ไม่ได้แล้วเหรอคุณผู้ชม HP ไม่พอเหรอคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ ยังไงดีคุณผู้ชม คุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยน เอา
いえば
แบงค์มาช่วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
戦えるのに。
แบงค์มาทำอะไรได้เราก็จำไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชมนะ
人使いが荒いわね。
คุณผู้ชมเราจะเก็บ
華麗に決めるわ。
EXE ไรเกตไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
蜂の巣にしてあげるわ。
เก็บ EXE ไรเกตไปก่อนนะคุณผู้ชม
私の番ね。
อ่ะแบงค์ แปลงร่างก่อนก็แล้วกันนะคุณผู้ชมเราก็จำไม่ได้ว่าแบงค์มันทำอะไรได้บ้างแต่ขอแปลงร่างก่อน จัดการเลยจ้า มาตัวโหดมาแล้วมีอะไรที่แบบ debuff มันอีกไหมโอ้ไม่มีเลยคุณผู้ชม ไม่มี debuff เลยคุณผู้ชมถ้างั้น มีฮิวไหมอะมีฮิวปะ มีฮิวไหม ไม่มีฮิวเลยนะคุณผู้ชมแต่ SP Attack นะคุณผู้ชมนะไม่มีฮิว ไม่มีฮิวนะคุณผู้ชมนะ ถ้าอย่างนั้นเราเพิ่ม strength ให้เนปเกียร์ก็แล้วกันนะคุณผู้ชมนะเนปเกียร์จ้าเนปเกียร์
思って
ความหวังหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้านอยู่ที่เธอแล้วนะ
幼女の匂いが。
これ以上好きにはさせませんわ。
โอ้ตายแล้วเนปเกียร์เดี๋ยวนะฮิวเนปเกียร์ไม่ได้เลยเหรอ คุณผู้ชมเรา debuff มันอีกรอบดีไหมหรือเราจะ เนปเกียร์จ้าเนปเกียร์จ้า
女神の祝福を。相手が誰でも
โอ้คุณผู้ชม
負けるつもりはないわ。
คุณผู้ชมเราเก็บ EXE ให้มันเต็มก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
美しく
เก็บ EXE ให้มันเต็มอุ้ยคุณผู้ชมเลื่อนมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชม
これで
คุณผู้ชมเลื่อนมันเพิ่มขึ้นมา
任せてください。
คุณผู้ชมเราแปลงร่างได้ไหมไม่ได้ฮิวใครเลยด้วยนะเนี่ยคุณผู้ชมเราแปลงร่างคุณผู้ชมเราใช้ EXE สุดท้ายหวังว่าจะเอาอยู่นะคุณผู้ชม
ビーム出力最大でいきます。
ถ้าเอาไม่อยู่นี่เราแย่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
私の全力全
9999นะคุณผู้ชม ตายเถอะคุณผู้ชมไม่งั้นเราจะตายแล้ว
あなたのような存在は
รอดไหม
ゲーム業界にはいらないんです。
อ๋อตายจริงขอให้รอดนะจ๊ะขอให้มันตาย หนานี้ไปเลยตายแล้วคุณผู้ชมรอด ดูว่าจะไม่ไหว ว้า โอ้ยนึกว่าจะไม่ไหวนะเนี่ยคุณผู้ชม 80,000 นะคุณผู้ชมเนาะโอเค
レベルアップです。
อะ skill up เร็วเร็วเร็วรัวๆเลยจ้ะคุณผู้ชม
力が湧いて
อ๋อ up ทุกตัวไหมเนี่ยฮะ
レベルアップ。体の
ไปได้แล้ว
ますます強くなる。
โอ้ทุกตัวแน่เลยคุณผู้ชมเนาะ
ああ、やはり幼女には勝てないのか。
โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยฉันน่ะทุ่มเททุกอย่างก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะสาวๆน่ารักน่ารักแบบนี้อย่างนั้นเหรอ
だがこれでいい。我が意志は、我が
แต่ว่าฉันก็ทำใจได้แล้วนะความต้องการและความรักของฉัน
思いは幼女の中永遠に生き続ける。
ที่มีต่อสาวๆน่ารักน่ารักแบบนี้จะคงอยู่ในหัวใจของพวกเขาไปตลอดกาล มันบ้านะคุณผู้ชมเนาะ
冗談じゃないわよ。あんたのことなんてすぐに忘れてやるんだから。
โอ้ยบ้าชะมัดเลยนะฉันน่ะจะลบความทรงจำทั้งหมดของฉันที่รู้เกี่ยวกับแกออกไปให้หมดเลย
怖くて
น่ากลัว
しばらく思い出しそう。
ฝันร้ายมากเลย
ダメよ。思い出したらあの変態の思うツボなんだからね。
ไม่นะอย่าแม้แต่คิดว่าเขาอ่ะเป็นฝันร้ายเลยนะแรมถ้าเกิดเธอคิดแบบนั้นแล้วก็เขาอ่ะก็จะสมหวังสิ่งที่เขาต้องการ
頑張る。
โอเค ฉันจะพยายามนะ อ่ะจบแล้วนะคุณผู้ชม เคลียร์อะไรเคลียร์ไปหนึ่งนะคุณผู้ชมนะอุ๊ยมีอันนี้ขึ้นมามีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ไม่มีนะคุณผู้ชมเราเคลียร์นี้ถ้างั้นคุณผู้ชมถ้างั้นเดี๋ยวคลิปนี้พอที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยเราคิดว่าก็คงจะไปอันนี้ต่อแล้วกันนะคุณผู้ชม Infinite
どこに行くんだ？
Corridor นะคุณผู้ชมเส้นทางเดินที่ไม่มีที่สิ้นสุดละมั้งคุณผู้ชมเนาะ น่าจะเป็นอันนั้นนะคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ถัดไปขึ้นมา jukebox นะคุณผู้ชมเนาะ junk box ที่ไม่ใช่ jukebox คุณผู้ชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
早く決めないと私が決めちゃうよ。